แบบร้านแบบเพิงๆอะเนาะ
เดี๋ยวดูให้ค่ะ
อยาก อยากกิน feel แบบเพิงๆวันนี้มากับคุณอีนะคะมากับน้องอายนี่เลยทุกคนแก๊งเราไปหากินข้าว
ข้างหน้ามีร้านส้มตำเดี๋ยวเดี๋ยวดู
อะไรอ่ะ
ใช่ น่าจะใช่ส้มตำ
พ่ออยากกินส้มตำใช่ไหม
อ่า ส้มตำมันบ้าน อุ้ยเป็นร้านเพิงจริงๆด้วยทุกคน
โอ๊ย
เฮ้ยจริงๆอ่ะ
อยากกินพอดีก็เจอเลย
ใช่นี่เลย เป็นร้านเพิงเลยอ่ะ โห นี่บรรยากาศทุกคน วันนี้เหมือนแบบ วันนี้ feel feel พี่ดิวเหมือนนักบอลมากเลยอ่ะ ตอนนี้อยู่พัทยานะครับยังไม่ได้กลับกรุงเทพนะทุกคนเดี๋ยวไปกินส้มตำ นี่แว่นตาเหมือนนักบอล เหมือนนักบอลทีมชาติเลย เอาเอาเราเอาไปกินบ้านเนาะ
ได้ค่ะพ่อ
ครับ เอาส้มตำครับ ใส่ถุงได้ไหมครับ เอาส้มตำตำป่ามีไหมครับป้า ตำป่าเนาะเอาตำป่าหรือตำอะไร ตำป่า ตำป่ากับตำปูปลาร้าครับแซ่บๆจัดจัด เอาเผ็ด โอ้แม่มาขายตรงนี้เลยเหรอ
จ้า
อากาศดีจังเลยแม่ชื่ออะไร
หวานจ้า
แม่ขวัญเหรอแม่ขวัญขายขายได้ยังวันนี้
พอได้อยู่จ้ะ
พอได้เนาะเป็นร้านเป็นร้านประจำเหรอแม่แม่มาขายที่นี่ประจำเหรอ
ขายประจำจ้ะ
โอ้ อ่าเราจะดูฝีมือแม่ขวัญกันนะครับว่าแม่ขวัญจะตำแซ่บสักแค่ไหน ทุกคน เป็นร้านเพลิงจริงอ่ะคุณอิน แม่ขายครกเท่าไหร่
ตำปลาหกสิบ
ตำป่าหกสิบ
ปูปลาร้าสี่สิบ
เผ็ดๆนะแม่ แม่จริงๆอยากตำเองเลยตำเองได้ป่ะแม่
ได้
เออ
ประจำค่ะ
จริงๆแม่น่าจะตำอร่อยแหละแต่ว่าดิวอ่ะชอบกินแบบตำอยากตำเองนี่ ทุกคน วันนี้เราจะมาตำส้มตำ แม่พริกยุใส่แม่เป็นคนใส่ครับ คนอีสานวะครับแม่ คนที่ไหนครับแม่ อ๋อคนพัทยา นักบอลตำส้มตำ แม่ตั้งร้านตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
หกโมงครึ่งจ้ะ
โอ้ขายถึงกี่โมง
ได้ค่ะ
บ่ายสาม วันนี้เราจะมาเจอส้มตำคุณดิว อูเราพริกแบบ
คุณพ่อตำเองเลยเหรอคะ
ตำเองเลย
น่าแซ่บอ่ะ
เออน่าแซ่บ วันนี้พ่อค้านะครับใครผ่านมาได้นะที่อยู่กับแม่
ค่ะ
ขายกับแม่ครับสู้ชีวิต
ลมแรง
ลงแล้วจ้า
มาจากไอ้วิลล่าครับแม่พอดีซื้อวิลล่าที่นี่ พี่ขวัญอายุเท่าไหร่แม่ขวัญอายุเท่าไหร่แล้ว แปด มีลูกมีเต้าไหมแม่ มีลูกกี่คน
ลูกสองคนจ้ะ
ขายเลี้ยงลูกเหรอแม่
ลูกโตแล้ว
อ๋อลูกโตแล้ว
จ้ะ
นี่ทุกคนมาดูฝีมือพี่ดิวนี่ ส้มตำ สักหนึ่งโคกแซ่บๆเลยเนี่ย มะเขือเทศ ปลา ปลา แม่มีน้ำตาลไหม
น้ำตาลอยู่นู่นน้ำตาลอยู่ แม่เคี่ยวน้ำตาลเคี่ยว
ผงนัว อ๋อ
ตอนนี้ตา
ขอบคุณค่ะ ได้ ปลาร้าอันนี้น้ำมะขามเหรอแม่
จ้ะน้ำปลาร้า
น้ำปลาร้า
ปลาร้า
ปลาร้า
ปลาร้าตาไอดิวนะคะ
เออ
รีวิวนะ ปลาร้าต้มเองเหรอแม่
จ้า
ปลาร้าแม่น่าจะนัวนะ
ยังนอน
กลิ่นหอมมาก โอ้ยมีปูด้วยเหรอแม่
ด้วย
ปูต้องหยิบเลยไหมแม่
จ้า
หยิบเลยเนาะ ขอสองตัวนะแม่
จ้า
ให้แม่คิดราคาเลยนะ
จ้า
เขาเรียกปูอะไรแม่
ปูนะ
อุ้ย
เค็มปินปูเค็มไหม
ปู ปูเค็มเหรอ นี่ทุกคน
เหมือนปูแป้นเลยอ่ะปูแป้นไหมแบบ
แล้วก็อันนี้ขาดอะไรอีก
อันนี้คือมันปูน
ตำอะไร ปลาร้า ตำป่า
เอาสิล่ะ
อยากชิมแล้วว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ลองดู ก็ ต้องปรุงครบเนาะ แม่อันนี้ตำป่าใส่อะไรบ้างเนี่ย
ไอ้ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวด้วย ดาราพาชิมครับ หอยอ่ะ หน่อยพอ หอย แล้วก็
กัดดอก
เอ อารมณ์เย็นดี
ขับดี
พอแล้วแม่เยอะแล้ว อืม ครกเดียวก็เกินพอแล้วเนาะเนี่ย โอ้
เป็นของพี่
น้ำลายแตกแล้วพี่น้อง
ไม้แตก ใส่หมดเลย
ฮะ จริงเหรอแม่มันเยอะไปอ่ะ ตำแบบขลุกขลิกมันถึงจะอร่อย อ่ามันเยอะไปเท่ากับหมด
เอากับหมด
อ่า ตุ๊กตาจับให้พ่อหน่อย พกอ่ะ เออ
เดี๋ยวดิ
อืม
บอกอยากชิมไง
เออ
ขึ้นมาให้เลย
ใส่ปลาร้าอีกหน่อย
ดูสิ
น่าจะซับ
โอ้น้ำลายแตกมาก
ตำป่าคุณชาย อืม ชิมไหมลูก
ชิมค่ะ
ตัว
อร่อย
อุ้ยอร่อยนะ
อร่อย
เฮ้ยอร่อยนะ
ว่าบาป
แม่ขอถุง อืม ไว้หน่อย ครับ แม่ลองชิมดูแม่ว่าดิวฝีมือได้ปะ
แม่ไม่กินปลาร้า
อ๋อแม่ไม่กินปลาร้า
อ้าว แม่ขายส้มตำปูปลาร้า
อ่ะ
แม่ขายส้มตำแม่ไม่กินปลาร้า
อันนี้พีคนะพี่พี่อันนี้พีคนะ
ปลาร้า อันนี้พี
เออ
ขายส้มตำปลาร้าแต่ไม่กินปลาร้า
แซ่บเลยทุกคน
อย่า
ได้
อย่า
เมื่อก่อนดิวเคยขายส้มตำไงดิวก็เลยทำเป็น
น่ากินด้วยนะ
น้ำลายแตกแล้วใช่ไหม
สุด
ทำไมวะอีกินเกินน้ำลายล่ะ
สุดปัง ครับผม ทุกคนดูนะถ้าคนเคยเคยขายส้มตำอ่ะจะรับถุงเป็น
คล่องเนาะ
จริงๆ จะรับถุงเป็นนี่ นี่
แน่นเปรีย
ดูดิ จบปะขอถุงครับแม่แม่ขอผักบุ้งด้วย แซ่บๆวันนี้มาอุดหนุนแม่ขวัญ อุ้ยมีบักแข้งพร้อมพี่น้อง ขออันนี้แม่ด้วยหน่อยนึง ครับ เอาขนมด้วยแม่อันนี้เอาขนมด้วย
มันอันนี้อะไรอะแม่
ใส่ไส้จ้ะ
อ๋อใส่ไส้
ขนม ขนมด้วย
ใส่เลยค่ะ
เฮ้ยถ้าเรามาตั้งร้านก็พอได้อยู่นะ
ขอบคุณนะคะ
นี่ ตำป่าฝีมือคุณชาย ค่าเสียหายครับแม่เอาไก่ไก่ย่างด้วยไหมเอาไก่ย่างด้วย
แล้วไก่ย่างด้วยค่ะ
ไก่ย่างด้วยวาง นี่เมนูที่น้องดิวตำวันนี้เดี๋ยวไก่ย่างด้วยทุกคน วันนี้มาอุดหนุนแม่ขวัญนะครับที่พัทยา แซ่บๆ นี่ไก่ย่างก็ได้ เปิดยังไงครับ
นี่ <laughs>
อ๋อ เออ ไฮโดรลิก เอาไปหมดนี่แหละให้เหมาแม่ไป แม่จะได้มีรายได้ นี่ ไก่ย่าง อ่ะเหมาแม่เลย แม่ใส่ถุงรวมไปเลยครับใส่รวมไปเลย นี่ รสชาติ รสชาติแบบว่า เป็นสดๆครับทุกคน อันนี้ส้มตำตรงซอยไหนอะแม่ อันนี้เขาเรียกตรงไหนครับ อ๋อ แซ่บๆเลย บรรยากาศทุกคน วันนี้มากับน้องอายด้วยนี่น้องอายก็มา นี่ นี่เรามาอุดหนุน
ลมแรง
จอดรถข้างทางเลยทุกคนเป็นร้านเพิง
ใช่
ร้านเพิงนะครับ วันนี้มาอุดหนุนเฮ้ยวันนี้ลมดีมากเลยอะ ลมดีมากเลยอะ
อากาศดีมาก
บรรยากาศ อืม แสดงว่าแม่ไก่ก็หมดแล้วใช่ไหมครับ ไก่หมดแล้วเนาะ
เยี่ยงเลย
นี่เลยทุกคน วันนี้มาอุดหนุนแม่ขวัญ
ค่ะ
น่ารักมาก ขึ้นรถเลยลูก
ได้ค่ะ
เท่าไหร่ครับแม่ โอ้นี่ได้เยอะเลยวันนี้
ไก่หมดตู้เลยนะ
ได้หมดตู้เลย สามร้อยสามสิบ เอามา เบิกตังกัน อ่ะเบิกตังเลขา โอ้มีแต่แบงค์ร้อย แม่ให้สองพันได้ไหมอ่ะ
เยอะไป
<laughs>
อ่ะ
เอาเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจนานๆมามาทีขอพรหน่อยครับ <laughs> เหมือนจะเหมือนแม่จะร้องไห้อ่ะดีใจเหรอ เคยเคยเจอแบบนี้ไหมแม่ เป็นกำลังใจนะในนานแบบว่าผมผ่านมานะแม่นะอย่างน้อยๆก็ยังมีคนดีๆที่แบบว่า ช่วยเหลือสังคม สู้ๆนะครับเดี๋ยวผมผ่านมาผมมาอุดหนุนใหม่ขอบคุณแม่ขวัญนะครับ น่ารักมาก นี่เขาเราจะไปกินส้มตำกันทุกคน ส้มตำฝีมือพี่ดิว ขอบคุณครับแม่เจอกัน